สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ จะสอนวิธีการยื่นคำขอสิทธิประโยชน์ที่ไม่เกี่ยวกับภาษีอากรให้กับทางกนอ.ค่ะ หลังจากที่ผู้ประกอบงานนะคะทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบ อี พี พี เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้คลิกไปที่คำสั่งสิทธิประโยชน์ที่ไม่เกี่ยวกับภาษีอากรค่ะ จากนั้นให้เลื่อนหานะคะคำขอที่ต้องการยื่นให้กับกนอ.ค่ะ หลังจากที่คลิกไปแล้วนะคะ ให้คลิกปุ่มคำสั่งสร้างคำขอใหม่ ด้านบนนะคะจะมีแถบสำหรับกรอกข้อมูลนะคะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนหน้าในการกรอกข้อมูลส่วนต่างๆ ได้จากแถบด้านบน หลังจากที่เราเลื่อนลงมานะคะ กรอกข้อมูลต่างๆ เรียบร้อยแล้วนะคะ ในแต่ละหน้าให้เลื่อนกลับขึ้นไป แล้วก็คลิกไปที่แถบข้อมูลใหม่นะคะทำการกรอกข้อมูลจนทุก จนครบนะคะ ทุกแถบข้อมูลค่ะ ในขณะที่เรากำลังพิมพ์คำขออยู่นะคะ หากเราเจอส่วนที่เขียนว่ามีความประสงค์จะทำธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์กับตรงนี้นะคะ เราสามารถคลิกเลือกได้ว่าเราจะยื่นคำขอนี้ให้กับกนอ.นะคะสำนักงานไหนนะคะ ถ้าเราต้องการเลือกนะคะ ยื่นคำขอให้กับกนอ.นะคะ ในสำนักงานนิคมที่ผู้ประกอบการอย่างเราเนี่ยตั้งอยู่นะคะ เราก็จะเลือกไปที่สำนักงานนิคมที่ผู้ประกอบการตั้งอยู่ค่ะ แต่หากเราจะต้องการนะคะ ที่จะยื่นคำขอนี้ให้กับสำนักงานใหญ่นะคะ เราก็จะเลือกไปที่สำนักงานใหญ่การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะ อันนี้เราก็สามารถเลือกได้ค่ะ และเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ในขณะที่เรากรอกข้อมูลนะคะ พิมพ์คำขออยู่นั้นนะคะ เมื่อเราพิมพ์นะคะ ข้อมูลแล้วเนี่ย มีการเพิ่มข้อมูลได้นะคะ มีปุ่มเพิ่มข้อมูลแบบนี้นะคะ หมายความว่าเราสามารถคลิกที่ปุ่มเพิ่มข้อมูล เพื่อเป็นการเพิ่มบรรทัดของข้อมูลลงไปนะคะ ให้เราสามารถกรอกเพิ่มได้ แต่หากเราต้องการลบข้อมูลนะคะ เราก็สามารถที่จะคลิกนะคะ เครื่องหมายถูกด้านหน้าบรรทัดที่เราต้องการลบ และคลิกปุ่มลบข้อมูลค่ะ ก็จะเป็นการลบบรรทัด ทิ้งไปค่ะ หากเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เห็นมีปุ่มนะคะ ให้กดเลือกประเภทแบบนี้นะคะ ผู้ประกอบการสามารถคลิกนะคะ ไปที่ปุ่มตัวเลือกนะคะ แล้วสามารถทำการเลือกข้อมูลที่ต้องการนะคะ ด้วยการคลิกปุ่มเลือกด้านหลังค่ะ ก็จะเป็นการกรอกข้อมูลลงไปค่ะ ในขณะที่เรากรอกข้อมูลนะคะ ถ้าเราเจอส่วนที่กรุณาเลือกที่อยู่สำหรับออกใบกำกับภาษีนะคะ เราสามารถคลิกที่ช่องตัวเลือกนะคะ แล้วคลิกเลือกนะคะ ที่อยู่สำหรับออกใบกำกับภาษีที่เราได้บันทึกไว้นะคะ ตรงนี้เรามีการ สอนไปแล้วนะคะ ในคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของการเพิ่มแก้ไขนะคะ แล้วก็ลบบริหารจัดการนะคะ ข้อมูลการออกใบกำกับภาษีนะคะ ลองไปหาดูวิดีโอก่อนหน้านี้ได้นะคะ ในส่วนของข้อมูลผู้ติดต่อนะคะ ถ้าเราเจอข้อมูลผู้ติดต่อแบบนี้เราสามารถที่จะคลิกเลือกนะคะ ว่าถ้ากรณีการยื่นคำขอนี้มีปัญหา เจ้าหน้าที่กนอ.สามารถติดต่อใครได้นะคะ ซึ่งวิธีการเพิ่มรายชื่อตรงนี้นะคะ ได้สอนไปแล้วนะคะ ในคลิปวิดีโอวิธีการเพิ่มข้อมูลผู้ติดต่อนะคะ เราก็คลิกเลือก นะคะ ข้อมูลของผู้ติดต่อที่เราต้องการนะคะ ให้กนอ.ติดต่อถ้าหากคำขอนี้มีปัญหาค่ะ ในขณะที่ทำการกรอกข้อมูลนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ เรา ต้องการที่จะกรอกข้อมูลนะคะ แล้วเจอ คำสั่งนะคะ ว่าคลิกเพื่อดาวน์โหลดไฟล์เอกสารต้นแบบ แล้วก็มีปุ่ม Choose File กับอัปโหลดเอกสารแบบนี้นะคะ หมายความว่าเวลาเราต้องการกรอกข้อมูลในส่วนนี้นะคะ จะต้องทำการ คลิกนะคะ ตรงบริเวณข้อความว่าคลิกเพื่อดาวน์โหลดเอกสารไฟล์ต้นแบบแบบนี้ก่อนนะคะ หลังจากที่เรากดปุ่มคลิกเพื่อดาวน์โหลดไฟล์เอกสารต้นแบบแล้วนะคะ เราจะได้ไฟล์ที่เป็น Excel นะคะ เราทำการเปิดไฟล์ Excel นะคะ ที่เราได้ดาวน์โหลดไว้ ขึ้นมานะคะ จากนั้นให้เราทำการนะคะ ถ้าขึ้นแถบสีเหลืองแบบนี้นะคะ แล้วมีคำว่า Enable Editing ให้คลิกนะคะ แล้วเราก็จะสามารถที่จะพิมพ์ข้อความต่างๆนะคะ ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ หลังจากที่เราพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดปุ่ม Save ไว้ ถ้าขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราคลิกปุ่ม Continue หลังจากที่เราเซฟข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ปิด Excel ไปค่ะ แล้วกลับมาที่ตรงส่วนที่เราได้ดาวน์โหลดเอกสารไว้นะคะ แล้วแก้ไขแล้วนะคะ แล้วก็กดปุ่มไปที่ Choose File ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ไปที่โฟลเดอร์ที่เราได้ทำการ ดาวน์โหลดและแก้ไขเอกสาร Excel ไว้ จากนั้นดับเบิลคลิกไฟล์ Excel ค่ะ ที่เราได้ดาวน์โหลดและแก้ไขแล้ว แล้วคลิกปุ่มอัปโหลดเอกสารค่ะ พอหลังจากอัปโหลดเอกสารเรียบร้อยนะคะ เราก็คลิกไปที่ปุ่มคลิกดูรายละเอียดข้อมูลค่ะ ข้อมูลที่เราได้กรอกไว้นะคะ ก็จะ ถูก เพิ่มลงไปในคำขอค่ะ และเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เรากรอกข้อมูลนะคะ แล้วเจอส่วนไหนที่เขียนว่า Choose File แบบนี้นะคะ แสดงว่าเราจะต้องคลิกไปที่ปุ่ม Choose File ค่ะ เพื่อที่ทำการอัปโหลดเอกสารนะคะ ให้กับทางกนอค่ะ เราก็แค่คลิกนะคะ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ แล้วก็อัปโหลดไฟล์เข้าไปค่ะ ด้วยการคลิกปุ่ม Choose File นะคะ เลือกโฟลเดอร์ที่เก็บเอกสาร แล้วก็ดับเบิลคลิกไฟล์เอกสารที่ต้องการยื่นต่อกนอค่ะ หลังจากที่ได้ทำการกรอกข้อมูลต่างๆนะคะ ถ้าไม่สามารถกรอกได้เสร็จในคราวเดียวนะคะ ให้ทำการเลื่อนหน้าจอลงมานะคะ แล้วคลิกไปที่ปุ่มบันทึกการกรอกข้อมูลค่ะ แล้วคลิกปุ่มโอเคค่ะ เราก็จะพบว่าจะมีข้อมูลนะคะคำขอที่กรอกค้างเอาไว้ค่ะ หลังจากที่เราพร้อมที่จะกลับมากรอกข้อมูลต่อนะคะ เราก็ทำการล็อกอินระบบ อี พี พี เข้ามาใหม่ แล้วก็คลิกไปที่คำสั่งสิทธิประโยชน์ที่ไม่เกี่ยวกับภาษีอากร แล้วก็คลิกนะคะ ในส่วนของหมวดคำขอที่เราได้ขอและก็กรอกค้างเอาไว้นะคะ แต่ยังไม่ได้ส่ง จากนั้นนะคะให้เลื่อนลงมานะคะ แล้วคลิกที่ปุ่มแก้ไขข้อมูลค่ะ ทำการกรอกข้อมูลให้ครบนะคะ ทุกแถบงานนะคะ ด้านบนที่เรากดเปลี่ยนหน้า แล้วก็ตรวจสอบให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เราพร้อมที่จะส่งข้อมูลให้กับกนอแล้วนะคะ แล้วก็คลิกไปที่ปุ่มส่งคำขอให้กนอที่อยู่ด้านล่างค่ะ แล้วคลิกโอเค ก็จะได้เลขที่คำขอปรากฏขึ้นมานะคะ และสถานะเอกสารก็จะเป็นส่งคำขอค่ะ